สวัสดีค่ะ ปวีณาเจริญสุขค่ะ ที่มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ มีสิ่งที่ประทับใจ เพราะทุกๆสถานที่ก็มีอำนวยความสะดวกให้มาก ข้าวปลาอาหารที่ว่าเลี้ยงดูสาธุกาตนก็เรียบร้อยทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ขัดข้อง แล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่มอบกฐินสามหมื่นวัด ให้กับวัดต่างๆ และให้บำรุงศาสบำรุงพุทธศาสนา ให้เป็นตัวอย่างของคนพระที่ดีต่อไป ขอบคุณไอ้หลวงพ่อธรรมชโย ให้มีอายุที่สมบูรณ์ยาว ให้บำรุงศาสนาต่อไป ความตั้งใจความตั้งใจของท่าน ท่านธรรมชโยหนูขอบพระคุณค่ะ สวัสดีและนมัสการค่ะ
ผมถวิลศรีปา ที่ได้เดินทางมาจากอำเภอเขาคล่อมจังหวัดกระบี่ วันนี้รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมโครงการอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้ว นะครับในครั้งนี้เป็นเวลาสามวันนะครับสิ่งที่ได้เดินทางมาร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับก็มีความประทับใจหนึ่งก็เป็นสถานที่นะครับที่ ได้มีโอกาสได้รองรับนะครับอุบาสกอุบาสิกาแก้วจำนวนทั้งหมด แปดสิบเก้า ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินตลอดถึงที่พักอาศัยนะครับที่เราได้ปฏิบัติโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วเป็นเวลาสามวันนะครับเป็นสถานที่ที่ว่าน่าอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งในอนาคตของจังหวัดกระบี่นะครับเราก็จะไปปฏิบัติและก็โครงการต่างๆที่ศูนย์ปฏิบัตินานาชาติจังหวัดกระบี่ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับสำหรับโครงการกฐิน สามหมื่น วัดนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านหลวงพ่อธรรมชโยนะครับที่ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการโครงการทอดกฐิน สามหมื่น วัดในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะบำรุงพระพุทธศาสนานะครับและที่สำคัญท่านได้ดำริแล้วก็ ดำริกับตัวเองว่า มาพึ่งพระพุทธศาสนาและก็ศาสนาก็ต้องพึ่งท่านด้วยเพราะฉะนั้นท่านได้สมความปรารถนาที่จะได้ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาและก็ส่งเสริมศาสนาซึ่งทุกวันนี้ในด้านของพระสงฆ์ จะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีแต่ หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญและก็ช่วยสนับสนุนในด้านของทางพระพุทธศาสนาตลอดมานะครับและที่สำคัญกระผมเองนะครับชาวจังหวัดกระบี่นะครับขอขอบคุณพระเดชพระคุณท่านท่านหลวงพ่อธรรมชโยนะครับที่ท่านได้เล็งเห็น ความสำคัญ นัวในด้านของบุคลากรไม่ว่าเป็นในด้านของทางพระพุทธศาสนาก็ดีทางในด้านของ ประชาชนนักเรียนก็ดีที่ท่านให้การสนับสนุนมาโดยดีตลอดนะครับในนามของกระบี่ขอกราบขอบพระคุณท่านหลวงพ่อธรรมชโยขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆอุบาสกอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วตลอดไปนะครับขอถวายพร